มื้อนี้เฮ็ดน่องลายคลุกฝุ่นนะจ้า เฮาก็เอาน่องลายลงจ้า
น่องลายเนี่ยเขาก็จะลวกนิดๆครับผมสำหรับน่องลายคลุกฝุ่นนะครับ
จ้าเปลี่ยนสีก็พอละจ้า
ครับ โอเคแล้วแม่
จ้าพอละจ้า
ที่พ่อบ่แม่
พอจ้าตอนนี้กำลังนุ่มๆจ้า
โอเคเนาะ กำลังนุ่มๆเลย
แม่นจ้าน่องลายลวกแล้วเฮาก็มาพักไว้ก่อนจ้า
ต้มไปเรียบร้อยแล้วครับผม
จ้า
อันดับแรกต้องปรุงเครื่องปรุงก่อนนะแม่เนาะ
อันนี้แบบมีรสอำลำจ้า คนข้าวคั่วขี้เพี้ยผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า
โอ้โหคนเลย เอา
สุดยอด
แห้งๆอย่างหน่อยเด้อเอาขวดๆหลายๆลาดหนามันนะ นี่แหละ
เผ็ดพอไปพอ
พอแล้ว
บ่
เอา
สามเกลือลงเลยจ้า
ครับผม เน้นใบมะกรูดหลายๆพี่น้อง ให้มันเป็นขี้ตมขี้ตมนี่แหละ มันก็คือคลุกฝุ่น ข้าวคั่วอีกคุณแม่เอาข้าวคั่วมาอีก มันจะบ่เป็นคลุกฝุ่นนะมันต้องหยาบๆจังหน่อย
โอ้
ได้ที่ยังแม่
หอมห่วยๆ หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย
เอาจิ้ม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 น้ำ ที่เขาจะราดเลยครับผม เป็นยังไง
โอ้นัวอำลำ
นัวคักคุณบ่
ไปลาดเลยจ้าปะเนี่ย
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บผม ยินดีมีแฮงกันทุกท่านครับผมมาพบมาพ้อกับนายเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
จ้า มามื้อนี้พ้อกับเมนู น่องลายคลุกฝุ่นว่าซ่านในหอยอยาก
น่องลายคลุกฝุ่นครับ จัดไปครับผม
จ้ะ ลวก
เมนูกับ
หน่อยหนึ่งพอมีเดียมมีเดียมนึงแล้วพอเนาะแล้วเฮาก็
เมนูกับแกล้มครับผม
แม่นจ้ะกับข้าวก็ได้จ้ะกับแกล้มก็ดีจ้ะ
ครับผม จัดไปเลยปีใหม่ช่วงเทศกาล
มาจ้ะมา แม่น
หมู่พวกมาเยี่ยมเยียนกันซื้อน่องลายงามๆมาครับผมลวกจังไรกับพ่อครับพี่น้องเอาพ่อเปลี่ยนสี
จ้ะ แม่นบางคนก็บ่อยากเฮ็ดบ่อยากกินน่องลายลวกจิ้มจังซี่นะก็อยากกินปรุงไปเลยนะแบบนี้แซ่บคือกันจ้ะมา
เลยจัดเลย เอาคลุกฝุ่นไปเลยครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะ
เพียงแต่ว่าเฮาเอาเป็นเนื้อสดเฮ็ดเอาครับผม
จ้ะ
บ่แม่นน้ำตกได้ครับเฮาบ่ได้ย่างเฮามาลวกเอาเลย
จ้ะ จ้ะ
เอาลุยครับผม
มา
มาเด้อลูกหลานทหารทั้งชายแดนมาเด้อมาเด้อ
สดเอา
ยิ่งขี้เพี้ยเตะเข้าจมูก หอม มีสะเดาพร้อมพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนตอนนี้หน้าร้านนี่แหละ <laughs> กรอบดีพ่อ
ก่อนนี้ที่เฮาสิใส่เลือดก็ได้ครับผม เฮาบ่ใส่เลือดก็ได้
จ้ะ แล้วแต่อยาก
มันจะนิ่มอยู่ครับผม ว่าเฮาลวก มันสุกแล้วมันสิเหนียว
กินง่าย รสคำปมๆ
เพราะปกตินี่น่องลายมันก็แซ่บอยู่แล้วครับผม บอกถึงว่าเนื้อส่วนนี้มันเนาะ ไปเฮ็ดอย่างอื่น แบบว่าลวกจิ้ม หรือว่าสิเฮ็ดเป็น
เป็นอ่อมก็ได้
พวกอ่อมจังซี้ก็แซ่บ จ้ะ เพิ่นเนี่ย
แซ่บ มื้อนี้ยายนงบ่ขอเน้นเขานะพ่อเนาะ
บางคนที่ถามว่าน่องลายคือน่องตัวไหน ปั้นขานะครับผม
จ้ะ
ปั้นขางัวหม่องที่เพิ่นวิ่งดีๆ แล่นดีๆ อะ
เพิ่นว่าขาหน้ามันสิลายหลายกว่านี้เด้อพ่อ
คันมันคนบ่มักกินก็คือว่ามันเป็นเส้นเนื้อครับผม มันสิเหนียวนะ แต่ว่าเวลาเฮาหย่ำ เวลาเฮาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดหยังอะ เพิ่นมักเอาส่วนนี้แหละครับผม กับเนื้อซี่โครงด้านใน เพราะว่าเพิ่นลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันสิแซ่บ สินุ่ม แล้วก็มันสิเป็นมีความกึดๆ ในตัวมันน่ะ
หอมพร้อม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาล ก็สิมีการเฉลิมฉลองอาหาร เสียงดนตรีอาจสิแทรกจักหน่อยครับผม ต้องขอโทษขออภัยเพิ่นกินเลี้ยงกัน ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็ขับรถให้ระมัดระวังนะครับเด้อกลับบ้านกลับซองไปเลย คนที่จะไปต่างจังหวัด
ช่วงนี้ก็เริ่มเงียบแล้ว
ตอนนี้เป็นวันที่25เนาะ
จ้ะ เริ่มเงียบแล้ว
พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่ม กลับต่างจังหวัด สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ
จ้ะ
ว่า มีเวลาจำกัด ในการที่จะกลับบ้านในการที่พักผ่อน
แม่นจ้ะ
ไปพบปะญาติพี่น้องหรือว่า ญาติผู้ใหญ่ จังไดก็ห่วงทหารตามแนวชายแดนครับผม ให้ระมัดระวังจักหน่อย เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกหลานก็ดูแลตัวเองนะครับเพื่อระแวดระวังช่วยกัน โอกาสมาถึงแล้วซอยกันพี่น้อง แนวหลังซอยบ่ได้ก็เอากำลังใจนี่แหละครับผม
แม่น
จังได๋ก็ ขอแสดงความเสียใจครับ บุคคลที่สูญเสียเนาะทหารที่สูญเสียไป20กว่าคน ก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวเพิ่นเนาะครับผม คันบ่มีทหารเนี่ยก็คือสิ เป็นไปบ่ได้ ประเทศชาติ คนที่อยู่ก็นี่แหละมาแซ่บๆกันนายฮ้อยเผือกกับยายนงเนี่ย
บักแตงก็หวาน เนื้อก็หวาน
เนื้อ
เข้ากันไหมเนี่ย
เพิ่นสิฟ้องปรุงเครื่องที่
มันจะหวานนุ่มหรือเปล่าเนาะ
ฟ้องคลุกเข้าเครื่อง น้ำจากเครื่องปรุงน้ำเพียมันสิซึมเข้า สมัยตะกี้เนี่ย เพิ่นเอายัดใส่โพนเพียเลยต่อ
บ่
มาซอยซอยซอยมาปรุงเลย ปรุงเฮ็ดน้ำตกอ่ะ โอ้ยเพียสดพี่น้องเอ้ย ไผบ่เคยกินเพียสด บ่รับรู้อรรถรสนั่นนะครับ คันว่าหอมก็แม่น
<laughs> บ้านเฮาก็เอิ้นหอมล่ะหอมขี้เพี้ยว่ะ
หอมขี้เพี้ย
บ่มีผู้ใดว่าเหม็นขี้เพี้ยเด้อ
คนบ่มักก็คือว่าล่ะ
แซ่บจ้ะ รสเด็ดดีคัก นี่อีกรอบสอง นี่แหละจ้ะ น่องลายเกือกตม หรือน่องลายคลุกฝุ่น เฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็กินให้เบิ่งพร้อม แซ่บจ้ะ
คือว่าอยู่ในร้านเฮานี่เมนูที่ก็มีครับผม
จ้ะ เฮ็ดให้ได้ทุกอย่างจ้ะขอให้สั่ง
เขาเรียกว่า เมนูเดือด
จ้ะ
เอาละ ลูกหลานที่อยู่ตามแนวชายแดน ขอให้มีความสำเร็จทุกประการเนาะ
จ้ะ
ขอให้ราชวงศ์จักรีเฮาคุ้มครองสยาม พระสยามเทวาธิราช คุ้มครองหมู่เหล่าทหารทุกหน่วยทุกกรมทุกกองครับ ผมที่ออกแนวหน้าครับผม
ขอให้ปลอดภัยทุกๆ ท่านจ้ะ
แล้วก็แนวหลังก็ที่อยู่ตามเต็นท์ตามหยังเนาะ
เป็นกำลังใจ
ที่อพยพก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ ส่งกำลังแรงใจให้กันและกันแหละครับผม
จ้ะ
ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันครับผม
จ้ะ
ประเทศเฮาก็สิไปรอดครับผม
สำหรับมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยก็ขอตัวก่อนนะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ